ข่าวแรกครับเป็นข่าว ข่าวข่าวดราม่านะครับเกี่ยวกับเรื่องของมาสคอตนะครับการแข่งขันกีฬาแห่งชาติของสปปลาวหรือว่า Lao Games นะครับ สองพันยี่สิบห้า เขาบอกว่าถูกวิจารณ์หนักครับหลังถูกกล่าวหาว่าใช้ เอ ไอ สร้างแบบนะครับก็คือสร้างมาสคอตนั่นแหละครับรูปมาสคอตนะเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือดครับในโลกออนไลน์นะหลังเปิดตัวมาสคอตอย่างเป็นทางการของการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สิบสอง นะครับนะอ่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับมาสคอตซึ่งถูกกำหนดเป็นตัวนกยูงนะครับได้รับเลือกเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีของการแข่งขันในปีนี้ครับแต่ถูกตั้งคำถามครับว่าออกแบบด้วยฝีมือมนุษย์จริงหรือไม่หรือว่าใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือที่เรียกว่า เอ ไอ ครับนะต้นตอของปัญหานี้ครับมันมาจากไหนมันก็คือเกิดจากการประกวดนะฮะก็คือ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามเนาะประเทศไทยก็ตามประเทศลาวเขาก็ทำเหมือนกันก็คือเขามีการ ให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการส่งนะครับส่งประกวดนะนะประกวดมัสคอตนะครับ เราย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาครับคณะผู้จัดงานเขาก็ได้เปิดตัวการประกวดออกแบบโลโก้แล้วก็มาสคอตเชิญชวนประชาชนชาวลาวทุกเพศทุกวัยนะครับมาร่วมแสดงผลงานภายใต้เงื่อนไขที่ว่าอันที่หนึ่งครับจะต้องมีโลโก้สะท้อนสัญลักษณ์สำคัญสามอย่างของชาติครับก็คือพระธาตุหลวงพญานาคแล้วก็สายน้ำครับส่วนอันที่สองครับสำหรับโลโก้ก็ถูกกำหนดนะครับว่าให้เป็นนกยูงนะครับซึ่งผู้เข้าประกวดต้องตั้งชื่อแล้วก็ต้องออกแบบท่าทางการเคลื่อนไหวของตัวมาสคอตตัวนี้ครับโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาครับผลงานที่ชนะการประกวดก็ถูกประกาศอย่างเป็นทางการครับโลโก้ที่ชนะการออกแบบก็เป็นภาพพระธาตุหลวงนะครับพร้อมแม่น้ำไหลอยู่ด้านล่างส่วนมาสคอตครับนะก็เป็นนกยูงสีน้ำเงินนะใส่เสื้อแล้วก็กางเกงสีเข้าชุดกันครับนะแล้วก็ กับนะกับคบเพลิงนะเขาจะถือคบเพลิงในมือสื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ชัยชนะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องเลยสิครับนะเสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังสนั่นนะครับว่า เอ ไอ หรือว่าศิลปินเป็นคนออกแบบนะต้องยอมรับนะครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยอะไรอะไรมันก็ใช้ เอ ไอ กันไปหมดนะไม่ว่าเด็กนักเรียนนะมีมือถือก็ใช้ เอ ไอ นะครับตอนนี้เป็นปัญหากันมากเลยนะใช้ เอ ไอ ในการ ทำการบ้านนะครับนะส่งงานคุณครูทำรายงานโอ้นะครับ จะว่านะครับมันมีประโยชน์มหันต์นะครับโทษมันก็อนันต์นะหรือมีโทษอนันต์ประโยชน์มหันต์ป่ะอ่ามันก็เหมือนกันนะครับประมาณนั้นนะเออเขาบอกว่าแม้คณะกรรมการผู้จัดงานเขาจะระบุว่ามาสคอตถูกออกแบบมาให้สะท้อนถึง พลังของนักกีฬาความสามัคคีแล้วก็ความเป็นเลิศและความหวังนะครับแต่ไม่นานหลังจากประกาศผลนะฮะในโลกออนไลน์ครับก็เริ่มตั้งข้อสงสัยครับว่าผลงานนี้เนี่ยมันเป็นฝีมือของศิลปินที่วาดออกแบบมาจริงๆหรือว่ามันจะเป็น เอ ไอ ในการออกแบบครับนะกระแสรุนแรงมากขึ้นครับมีผู้ใช้โซเชียลนะฮะรายหนึ่งครับนำภาพมาสคอตไปตรวจสอบครับและเครื่องมือของ เอ ไอ ก็วิเคราะห์ว่ามันมาจาก เอ ไอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหม่นะแล้วก็ผลลัพธ์ออกมาว่ามีโอกาสสูง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆอย่างที่บอกครับว่าเป็นภาพที่สร้างด้วย เอ ไอ ทำให้ประเด็นนี้ถูกแชร์อย่างรวดเร็วแล้วก็จุดชนวนในการถกเถียงกันอย่าง กว้างขวางบนโลกออนไลน์ครับนะเสียงจากสังคมครับเขาบอกว่าเป็นศิลปะหรือว่าเทคโนโลยีกันแน่นะตอนนี้มันกลายเป็นอย่างนี้หมดแล้วนะผู้นำครับเขาก็ได้อ่า อ่าผู้วิอ่าเขาเรียกว่าอะไร กลุ่มคนนะครับนะจริงๆมันเป็นข่าวในโลกออนไลน์เนาะแต่ว่าในข่าวจริงๆของคนเนี่ยเขาก็อาจจะยังไม่กล้าพูดมากเนาะเพราะว่าประเทศลาวเนี่ยในการวิจารณ์ในการอะไรก็อาจจะต้องระวังคำพูดนะครับนะผู้วิจารณ์จำนวนมากฮะในโซเชียลต่างก็แสดงความไม่พอใจกันนะครับโดยให้เหตุผลว่าการเลือกแบบที่ถูกสร้างมาจาก เอ ไอ เนี่ยอาจจะเป็นการไม่ให้เกียรติศิลปินนะแล้วก็การละเมิดความคิดสร้างสรรค์ของสมองของมนุษย์นี่เองครับบางคนเขามองว่านี่คือความอับอายระดับชาติเลยนะส่วนหลายๆหลายๆเสียงเรียกร้องเนี่ยเขาก็บอกว่าให้เปิดประกวดใหม่นะโดยออกแบบกติกาชัดเจนว่าห้ามใช้ เอ ไอ ในการออกแบบนะบางฝ่ายก็ยืนยันว่าการแข่งขันนี้เนี่ยควรเป็นเวทีสร้างโอกาสให้กับศิลปินท้องถิ่นได้สร้างศักยภาพครับนะส่วนด้านการแข่งขันนะฮะเขาก็คงยังเดินหน้านะก็เหมือนกับจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแม้ดราม่าจะเกิดขึ้นครับแต่การแข่งขันกีฬาแห่งชาติลาวครั้งที่สิบสองเนี่ยก็ยังเดินหน้าตามกำหนดการครับภายใต้สโลแกนของเขาอะนะนะโดยพิธีจะเปิดขึ้นนะครับวันที่สิบห้าพฤศจิกายนครับที่สนามกีฬาแห่งชาติลาวจะมีการแข่งขันมากกว่าสามสิบประเภทนะก็เช่นฟุตบอลบาสเกตบอลกรีฑาว่ายน้ำนะจัดขึ้นในนครหลวงเวียงจันทร์แล้วก็ในแขวงใกล้เคียงนะครับนะ ข่าวนี้ครับสะท้อนให้เห็นอะไรครับ เรากำลังสะท้อนให้เห็นว่ามันเป็นความท้าทายของในยุคที่เทคโนโลยี เอ ไอ กำลังจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในวงการศิลปะและก็กิจกรรมระดับชาติครับคำถามครับก็คือว่าเราควรจะยอมรับความก้าวหน้าของเทคโนโลยีหรือปกป้องพื้นที่การสร้างสรรค์ของมนุษย์นะครับการแข่งขันก็ยังเดินหน้าต่อครับแต่เสียงวิพากษ์วิจารณ์ครั้งนี้ก็กลายเป็นบทเรียนสำคัญในระดับนานาชาติของนะครับเวทีอนาคตในลาวแล้วก็ผมคาดว่าในหลายๆประเทศนะครับ ก็คงจะต้องกลับมานั่งคิดกันว่าควรจะออกแบบจากมนุษย์หรือ เอ ไอ ควรจะเอามาเป็นกฎเกณฑ์ไหมนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Lao National Games สองพันยี่สิบห้า ครับนะ
โปรดให้กำลังใจช่อง LT Vision ของเรานะครับด้วยการกดตะกร้าสินค้า Shopee นะครับแล้วก็เลือกดูสินค้าที่ท่านชื่นชอบ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับแล้วก็ทีมงานของเรานะในการนำเสนอข่าวที่ดีๆมาสู่ท่านครับวันนี้นะเสียงที่ท่านได้รับฟังนะชัดเจนนะครับเพราะไมค์ตัวนี้นะไมค์ตัวนี้ครับเป็นไมโครโฟนไร้สาย สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ จี Wireless Microphone รุ่น เจ สิบเอ็ด นะครับแล้วก็มีรุ่น เจ สิบสอง นะครับ เจ สิบเอ็ด เจ สิบสอง ต่างกันยังไงนะครับ เจ สิบเอ็ด นะก็จะมีไมค์เดียวนะส่วน เจ สิบสอง ก็จะมีสองไมค์แบบนี้นะใช้ได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับวิธีกดนะตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะฮะตัดเสียงรบกวนได้นะสามารถตัดเสียงรบกวนได้นะหนึ่งระดับสองระดับสามระดับนะครับแล้วก็ทำเสียง Echo ได้ด้วยลองฟังดูนะครับ ฮัลโหลฮัลโหล Echo ไหมนะ Echo เลยนะครับ นะแล้วก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็แท็บนะครับรวมถึงเหมาะสำหรับในการไลฟ์สดนะแล้วก็เรียนออนไลน์ต่างๆสนใจติดต่อเลยนะครับ